โอเคครับ มาต่อที่รอบที่ 2 นะครับ เช่นเดิมครับ ก็คือเลื่อนไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มาที่ Event Draw นะครับ จั่วคนละใบนะฮะ จั่วคนละใบ แล้วก็ไปที่ Event City นะครับ เปิดมา เราจะได้อะไรบ้างครับ A two for 1 deal นะครับ Park Step once this round if you pay to build an attraction หรือ upgrade จากใน Market นะครับ you may immediately build your choice อะไรวะเดี๋ยวนะ of another attraction หรือ upgrade from the market up to the same amount อ๋อโอเคฮะ ก็คือว่าในรอบนี้นะครับ ในช่วง Park Step นะครับ ถ้าเราเลือกที่จะจ่ายเงินนะครับ ที่จะสร้าง attraction หรือ upgrade จากในตลาดเท่านั้นนะครับ ในมือไม่นับนะฮะ เราสามารถ build your choice of another attraction หรือ upgrade จากในตลาดเนี่ย up to same amount ก็คือราคาเนี่ยนะครับ for free คือจ่ายฟรีเลยยังไงวะงงเดี๋ยวนะ ชื่อมันคือ two for 1 deal เดี๋ยวนะ For the market up to the same amount ก็คือเราเลือกที่ attraction หรือ upgrade อันอื่นได้ โดยไม่ต้องเสียเงินนะครับ อ๋อ โอเค ก็คือว่าถ้าตาเนี้ยนะครับ เราจ่ายเงินเขาเรียกว่าอะไรจ่ายเงินจาก attraction หรือ upgrade จากใน market เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คือจ่ายแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วสร้างแล้วจบแล้วนะครับ เราสามารถสร้างเพิ่มได้อีกหนึ่งอันฟรีเลยนะครับ ถูกไหมวะ another attraction โอเค สมมุติว่าใช่แล้วกันนะฮะ ก็คือช่วง park step เนี่ย ถ้าเราสร้างอะไรจากใน market แล้วเนี่ยครับ เราสามารถสร้างอีกอันหนึ่งฟรีประมาณนี้ โอเคครับ ต้องห้ามลืมนะฮะ วางไว้ วางไว้ใกล้ๆเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวลืม มันจะยิ่งลืมหนักกว่าเดิมป่ะเนี่ยนะ โอเค เสร็จปั๊บไปที่ Event Play ครับ เริ่มจาก First Player ก่อน จะเล่นไหมนี่อะไร อ๋อเขามี2ใบนี่หว่า มีอันเก่าด้วย โอ้ย Build and Upgrade for free จากในมือครับ นี่ก่อน จะสังเกตเห็นว่าไม่มีรูปปักหมุด แปลว่าใช้ทันทีแล้วทิ้งทันทีนะครับ เรามาดูก่อน อัปเกรดเรามีอะไรน่าเล่นบ้าง โอ้ มีแต่ถูกๆทั้งนั้นเลยอะ ได้อันเดียวอ่ะ ได้ห้องน้ำ3 บาท เก็บไว้ด้วย เก็บไว้ใช้ตาหน้าก็ได้ เฮ้ย combo ได้นี่หว่า โอเค เลือกการ์ดในตลาด ขึ้นมือฟรีงั้นใช้นี้ก่อนนะครับ ใช้นี้ก่อน หยิบการ์ดหนึ่งใบในตลาดขึ้นมือฟรี เอาเลยดีกว่า 15แล้วกันครับ นี่นะ Superior Quality คืออัปเกรด คุณภาพให้กับเครื่องเล่นหรืออะไรก็ได้ในนั้นครับ ในหน้าเราหยิบขึ้นมาก่อน แล้วจั่ว โอเค กลับมาที่ Player 2 จะเล่นไหมดูก่อน Review Top Card ฟังเดเฮ้ย ดีครับ Review จั่ว park การ์ดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเลือก เราสามารถสร้างได้ฟรี ถ้าสร้างได้นะครับ แต่ถ้าสร้างไม่ได้ให้เราเอาขึ้นมือแทน โอเค มาลุ้นกันดีกว่า ใช้นี่ก็ทิ้งไปกองทิ้งครับ ปะปาม อ้าว อัปเกรดว่ะ เดี๋ยวนะ อัปเกรดได้ปะ Build it in your park ได้ อัปเกรด ห้องน้ำ3 บาทว่ะ โอ้ ถ้าอัปเกรดนะครับ ต้องวาง ไว้ข้างหลังของ ไอ้ attraction นะครับ อันนี้ โอเค นี่ครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีชื่ออยู่ เราไม่สามารถมีชื่อซ้ำได้นะครับ ชื่อที่หมายถึงว่าคือชื่อตรงบรรทัดสีขาวนะครับ ห้ามซ้ำเช่นเรามีห้องน้ำแล้วเงี้ยเราจะมีห้องน้ำอีกไม่ได้ แต่ว่า guest service เนี่ยนะครับ จะมีได้ไม่จำกัด แต่ว่าตัวข้างบนเนี่ยต้องห้ามซ้ำชื่อกันด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามี 4 ไอคอนแล้วนะครับ กลับมาที่ Player 2 ครับ จะเล่นการ์ดอีเวนต์ไหม อ้าว เล่นสิครับ รออะไร Build and upgrade for your hand immediately นี่ครับ หยิบมาแล้วครับ Superior Quality Upgrade อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าไม่สามารถมี ไอ้ตรงเนี้ยบรรทัดขาวเนี่ย มากกว่า 1 อันได้ถ้าชื่อซ้ำกัน แต่ว่าเงื่อนไขของ Upgrade Quality เนี่ยเขาบอกว่าสามารถมีได้มากกว่า 1 แปลว่าอันเนี้ยไม่จำกัดครับ จะมี Quality เท่าไหร่ก็ได้มีไป สร้างฟรีนะครับ จาก 15 บาท ทีนี้เรามี 5 ดาวแล้ว เราสามารถสร้าง super weapon เราได้แล้วนะครับ โอเค กลับมาที่ player 1จะสร้างอีเวนต์จะเล่น event card ไหมไม่มีการ์ดไม่มี event card แล้วนะครับ ก็ขอผ่าน กลับมาที่ player 1ใหม่ จะเล่นอีเวนต์ไหมไม่มีเหมือนกันครับ ทั้งคู่ไม่มีอีเวนต์เล่นแล้วนะครับ ก็ผ่าน event phase มาที่ park 1 player 2ก่อนครับ เล่นอะไร อ้าว มาดูกันครับ 5 ดาวแล้วครับ แปลเงินหมดเงินไม่พอ เดี๋ยวนะ นี่ของดีว่ะ20เดี๋ยวผม loan ให้ดูครับ ตอนนี้เรามีอยู่10 loan ไป10บาทแล้วกัน เปิดหมุน2ทีนะครับ loan ไป10บาท แต่ว่าจะติดลบ20ตอนจบเกม 20พอดี อ้าวไม่ใช่ อะไรวะ มีอยู่9บาท loan ไปอีก loan ไปอีก5บาท Loan เนี่ยไม่ถือเป็น action นะครับ ไม่ถือเป็น action ขออภัยครับ เวียนหัวนิดหน่อย <laughs> โอเค ทีนี้สร้างเลยครับ super weapon เรา ดูก่อน อันนี้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้คือ once per event step นะครับ you may review the top card of the park deck นะครับ จนกว่าจะเจออัปเกรด ที่เราสามารถสร้างได้บนอันนี้ครับ Robo Po อะไรเนี่ย Robopocalypse 2057 นะครับ อันนี้มันคือ Thrill Ride นะครับ ก็ต้องอัปเกรดต้องเป็นอัปเกรดบน Thrill Ride ได้ด้วยนะครับจนกว่าจะเจอนะครับ ถ้าเจอแล้วเราเอามาสร้างได้ฟรีนะครับ หลังจากนั้น discard any unused card ก็คือทิ้งการ์ดที่เราจั่วมาแล้วไม่ได้ใช้อะฮะ ทิ้งไป เขาบอกว่าให้เราหยุดถ้า empty deck แปลว่าถ้าเราจั่วจั่วจั่วไปเรื่อยแล้วไม่เจออัปเกรดสักทีอะฮะ แต่ว่าจั่วจนการ์ดหมดแล้วก็ให้เราหยุดเลยนะครับ อันนี้เล่นได้ทุกตาใน event step ครับ นี่ก็แอบโหดอยู่ ส่วนอันนี้คือ Black Beard Revenge นะครับ Once per event step you may bury a park card คือฝัง park card ลงไปด้านหลังของการ์ดใบนี้ครับ คือ park card จากในมือนะฮะ under อันนี้คว่ำไว้ข้างใต้ แล้วก็ตอนจบเกมนะครับ นับใบละ1ไอคอน โอ้ โหทั้งคู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องใช้การ์ดในมือเราด้วย ไม่เป็นไร ผมขอสร้าง robot ครับ ปึ้ง 20 บาท พอดีครับ เอาเรากู้มา 20 เรากู้เท่าไหร่ช่างมันก็จ่ายไป 20 บาท โอเคฮะ ได้เพิ่มอีก 3 ดาว กลับมาที่ Player 1 นะฮะ Player 1 ยังดาวไม่ครบ 5 สร้างไม่ได้นะครับ เราสร้างอันนี้ Kiosk ที่บอกไป หรือ เดี๋ยวนะ อ๋อ เราลืมความสามารถพิเศษไปเลย อันนี้ความสามารถพิเศษ Attraction หรือ Upgrade แปลว่าไม่นับ Staff นะครับ โอ้ย เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ 10 บาทเองอะ Fast Food เฮ้ย อันนี้ก็ดีครับ ให้ดูก็คือว่าจ่าย 2 บาทได้ 1 ดาวทุกรอบ แต่ประเด็นคืออันเนี้ยไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ คุ้มไหมวะ เดี๋ยว ถ้า Information Kiosk ได้มาแล้ว Vending โอ้ ผมสร้างอันนี้ดีกว่าครับ โมโนเรลน่าสนใจครับ 17 บาทเลยอะเป็น leisure ก็โอเคนะ น่าสนใจ โอเค เงินไม่พอเพราะฉะนั้นผมไม่สร้าง แต่ก่อนที่จะไม่สร้างผมจะอธิบายก่อน อันนี้คือ Skull Cliff Stronghold นะครับ Once per guest step เราจะได้ 4 บาททุกๆ Pirate Theme Icon จากทุก park เลยครับ ทุกคน ถ้ามี Pirate Theme Icon เมื่อไหร่เราจะได้ 4 บาท เฮ้ย น่าเล่นว่ะ แต่เงินไม่พอ แม่ไม่อยากกู้ Once per event step you may choose to upgrade from the market and put to your hand then pay to build any number of upgrade from your hand immediately.
อันนี้ number ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ อันนี้น่าสนใจ เฮ้ย เอาไงดีวะ ไม่ขายครับเล่น แต่เงินไม่มี ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน เล่นอะไรดีเดี๋ยวนะ ดูในมือซิมีอะไรบ้าง มี cinema อันนี้ก็ได้วะ4 บาท cinema นะครับ4 บาทได้1ดาวทุกรอบ ก็ถือว่าถูกอยู่ โอเคครับกลับไปที่ ภาค2แล้วนะครับภาค2ป้าว ไปที่ player 1ก่อน player 1 Food Outlet ใช่ลืมไปเลยครับ Food Outlet Palette Theme Icon เหลือ4 บาท เหลือ4 บาทก็ สร้างได้ ไม่เอาอันนี้ดีกว่าครับ Food Outlet เอ้ามีอยู่4 บาทแล้วก็ เอางี้แล้วกันครับกู้อีก5 บาท แม็กซิมัมนะครับ กู้อีก5 บาทมานะครับ แล้วจ่าย7 บาท สร้างอันนี้ อันนี้ครับ Food Outlet นะครับ ตรงกับโกของเรา โอเคครับกลับมาที่ Player 2 Player 2เราอยู่6 บาทครับตอนนี้ อันนี้เลยก็แล้วกันครับ หรือจะ เดี๋ยวนะมี6 บาทใช่ป่ะ ไม่เป็นไรสร้างอันนี้ก็ได้ครับนี่แค่2 บาท แต่ได้1 ดาว โอเคนี่นะครับแต่ว่าอันนี้อัปเกรดไม่ได้ก็คือมีแค่นี้จบ โอเคครับภาค3เปิดก่อน สรุปไอ้ใบนี้ยังไม่มีใครใช้เลยครับเพราะว่า เงินไม่มี ไม่เป็นไรครับเก็บไปที่มันอยู่ โอเคครับ player 1ตอนนี้เหลือ2 บาท อันนี้3 บาทไม่พออีก จั่ว2จั่ว2เลือก1ดีกว่า บูปินไหม เดี๋ยวนะปาร์คดีกว่า จั่ว2เลือก1 Attraction ก็มาครับ อัปเกรดก็มา อัปเกรดดีกว่า โอเคที่เหลือทิ้งไปนะครับ กลับมาที่ Player 2ขอเลือก Loose Change ครับ ก็คือนับเลยมี Attraction เท่าไหร่ ก็ได้เงินตามนั้นครับ 3 บาท มี Attraction 3 อันนะครับ ได้ 3 บาท คุ้มไหมวะ โอเค จบภาค 3 นะครับ มาภาค 4 ภาค 4 ไม่มีใครเล่นนะครับ ไปที่ Guest ดูนี้ก่อนครับ 1 2 3 4 5 บวก 3 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 9 บาทนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษอื่นๆไม่มี โอเค อันนี้คือความสามารถพิเศษของการ์ดใบนี้ครับ ใช้ action นะครับ เวลาเราสร้าง Pirate Theme นะครับ for free อ๋อแปลว่าถ้าเราสร้าง Pirate Theme เนี่ย ในการ์ดใบนี้เราจะไม่ต้องจ่ายเงินครับ โอเค มาดู Guess Step ของ Player 2 ครับ ของ Player 1ดิใช่ไหมผู้เล่น Player 1 นะฮะ 1 2 3 4 ดาว 4 ดาวกับ 5 บาทให้คนนี้ 4 บาทนะครับ กับ 5 บาทให้คนนี้ โอเค โอเคแล้ว จบ Guess นะครับ ไปที่ Clean Up ก็ Clean Up นะครับ อย่างแรก Pin Event ไม่มีนะครับ Pin Event ไม่มี แล้วก็ Face Down Card Park Card ไม่มีนะครับ Clear แล้วก็ Refill the Market นะครับโอเค ทิ้งการ์ดให้เหลือ 5 ใบในมือ ไม่มีใครเกินครับ แล้วก็เปลี่ยน First Player โอเค กลับมาที่ Player 1 ใหม่นะฮะ Event Draw ครับ จั่วคนละใบ City ได้อะไรตอนนี้ครับ โอ้ Premium Ticket Gain 1 extra coin for each guest เหมือนการ์ดแรกที่เล่นไปอะครับ คือคูณ 2จำนวนดาวเท่าไหร่ก็คูณ 2 เข้าไปได้เงินมานะครับ โอเค Guest Step เอาเดี๋ยวลืมไว้นี่ดีกว่า จบปั๊บไปที่ Event Play ครับ Event Play ของเราก่อนแล้วกันนะฮะ You may draw three blueprint หรือ two staff member ของคนอื่น Two staff member any park นะครับ ใครก็ได้ Dismiss นี่หมายถึงว่าเหมือนกับไล่ออกไปเลยครับ เหมือนกับทิ้งไปเลยลงกองทิ้งไปเลยครับ นอกจากผู้เล่นคนนั้นจะจ่าย 20 บาท หรือมีการ์ดที่เขียนว่า Giant Wad of Cash นะครับ ของเขาไม่มี staff ด้วย แล้วก็ โอเค ผมใช้อันนี้ครับ Blueprint 3 ใบ มีอะไรบ้าง Medium Easy Easy หมดเลย 15 โอ้ย โอ้ย อันนี้ อันบนก็คือมี Thrill Ride with Any Guest Service Thrill Ride แล้วยังไม่มีนะครับ คือสามารถเป็นอย่างเดียวกับที่เราเป็นเครื่องเล่นเดียวกันได้นะครับ คอมโบเขาเรียกว่าอะไร ถือว่าไอ้นี้กันได้ ข้างล่างคือหมายถึงว่า 4 attraction ที่เราสร้างเนี่ยนะครับ จะต้องมี attraction หนึ่งมี 1 ดาวเท่านั้น attraction หนึ่งมี 2 ดาว มี 3 ดาว และมี 4 ดาว ห้ามเกินนี้ โอ้ ไม่คุ้มไหม เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตลอดนะครับ เราก็จะได้แค่เท่าไหร่ 10 บาท ถูกไหมฮะ 4 อ๋อ อันที่ 5 ไม่เป็นไร โอ้ แต่ว่ามันได้ 22 คะแนน เดี๋ยวผมหาอันที่มันดีๆหน่อย Any attraction 12 คะแนนนี้ด้วย ทิ้ง โอเค แล้วก็ player 2เล่นอีเวนต์ไหมนะครับ ดูก่อนเอาสิครับ เกณฑ์ 5 บาท นี่ไง การ์ดที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าเราใช้ปั๊บเขามีป้องกันได้ อันนี้คือ choose an attraction ในการ์ดไหน ใน park ใครก็ได้นะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้ ถ้าเขาสั่งเรามาเราก็ต้องปิดอันหนึ่ง เอา5 บาทดีกว่าครับผมว่า โอเค กลับมาที่ player 1ใหม่จะเล่นไหมไม่มีการ์ดแล้วนะครับ โอเค แต่ละคนไม่เล่นก็ ขยับไปพักหนึ่ง อ่ะ เรามาดูของเราซิว่า information kiosk เดี๋ยวนะ ข้างบนมีอะไรบ้าง แม่ไม่อยากกู้ แต่ประเด็นคือ อ่ะ กู้ก็ได้ครับ ยูเอากู้สัก10 บาทลบ20คะแนนตอนจบนะครับ กู้มา10 บาทปั๊บ อ้าวเดี๋ยวไม่กู้สิดาวยังไม่ถึง ยังสร้างไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผม เอาไอ้เด็กนี้มาเลยดีกว่า นี่นะครับ จ่าย3 บาทได้1ดาวแล้วก็ได้3คะแนนตอนจบเกมด้วยแต่ว่า อ๋อ event card <coughs> event card นะครับจะไม่มีผลต่อตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถทำอะไรตัวนี้ได้นะครับ โอเค หยิบมาจาก market ปุ๊บเงินเราพอ เราจ่ายทันทีนะครับแล้วก็อันเนี้ย staff อยู่ด้านซ้ายนะครับ โอเค เติม player 2เล่นอะไรดูก่อน ผมลืมครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันมี event step เขาบอกว่าถ้า มันจะมีบางกรณีนะครับที่ลืมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอันไหนที่บังคับทำเช่น case step และเรายังไม่ได้หยิบเงินนะครับอันเนี้ยต้องย้อนกลับมาหยิบเงิน แต่ถ้าอันไหน นะครับที่เป็น ให้เราเลือกเช่นถ้ามันเขียนว่า you may เนี่ยแปลว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วเราไม่สามารถย้อนกลับมาทำได้นะครับในกรณีนี้นะครับ ก็คือเป็นในช่วง event phase ถูกไหมครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเล่นคนเดียวไป ไม่มีใครโต้แย้งคือถ้าเล่นหลายคนเนี่ยนะครับสมมติว่าคนนี้ลืมอย่างเงี้ยทำใน event step เนี่ยนะครับ แล้วจะโดนคนอื่นโต้แย้งได้ว่าอ้าวคุณไม่ทำคุณจะมาทำตอนนี้ไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถือว่าอันนี้แล้ว Review Top Card of Park Deck นะครับ เป็นอัปเกรดไหมใช่ อ้าวเจออย่างนี้ต้องยังไงวะ อันนี้นะครับ คือ Flagpole เนี่ย มันเป็นอัปเกรด ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือว่าพออัปเกรดอันนี้ไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรดอะไรอีกได้แล้วนะครับ แต่มันดีตรงที่ว่าเวลาเราจะโดนทำลายอะไรเนี่ยเราจะทำลายอันนี้แทนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะ you may build it immediately for free ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะไม่สร้าง ก็ทิ้งไปจบนะครับ ก็เราไม่สร้างแล้วนะครับทีนี้ player 2อยู่ถูกไหมฮะ player 2อยู่ก็ เดี๋ยวนะมีอะไร Robot Theme อันนั้นมัน Pirate เดี๋ยวนะ โอเค ก็ หยิบ Pirate มา จากที่นี้นะครับ เราสามารถสร้างได้เลยแต่ว่า อ๋อ ก็คือหยิบมาจากสร้างนี่แหละฮะ แต่ประเด็นคือ เราสร้างลงบนนี้ที่มันบอกว่า สร้างฟรีนะครับ นี่นะครับสร้าง Pirate ฟรีแต่ว่าเราได้5 บาทด้วย โอเค ทีนี้เราก็มี Food Outlet ที่มี Pirate Theme Icon แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ เปิดมา จบ part 1นะครับ มาที่ part 2 part 2มีอยู่8 บาทInformation Kiosk ไหม เดี๋ยวนะ Thrill Ride ไม่มี คือตัวเนี้ย เราได้คูณ2เพราะฉะนั้นควรจะสร้างอะไรที่มันมีประโยชน์7 บาท นี่แล้วกันครับ อัปเกรดฟีเจอร์นะฮะ7 บาทนะครับ อัปเกรดเลยบนนี้ โอเคกลับไปที่เพจ2เดี๋ยวเปิดเติมก่อน เอานี้เลยครับ15 บาท Only on Tree Right เท่านั้นครับเรามีพอดี โอ้โหยังโหดครับ3ดาว จบภาค2นะครับ ภาค3เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับกำลังจะหมด